สวัสดีค่ะ ฟ้าใสปวีณสุดาดรูวิน ฟ้าใสอยากจะแนะนำมาก ๆ เพราะว่าคนที่นี่นะคะก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ แล้วก็มี connection หลากหลายที่สามารถที่จะสร้างได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดธุรกิจได้ด้วยในด้านของ knowledge ต่าง ๆ ที่เราจะเรียนรู้จากคอร์สนี้ค่ะ
ใครที่อยากจะมาเรียน Media นะคะ กินแนะนำเลยว่าอยากให้มาค่ะทุกคน เพราะว่าจะบอกว่าเพื่อนๆที่มาเรียน The Media ทุกคนน่ารักกันทุกคนนะคะ แล้วก็ง่ายๆ สบายๆ แล้วเราก็จะมีปาร์ตี้กันที่แบบทุกๆวันที่เรียนนะคะ ก็สามารถมาสนุกได้มาปาร์ตี้ได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของความรู้ค่ะทุกคน อย่างวันนี้นะคะ ก็มีวิทยากรที่เก่งๆนะคะมาให้ความรู้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้น Media เนี่ยคับแน่นเรื่องทั้งความรู้แล้วก็ปาร์ตี้เลยค่ะ
ก็ใครที่เรียกว่าชอบทั้งเอ่อความรู้แล้วก็สนุกด้วยนะครับ ก็มาเลยครับที่ The Media ครับ
ค่ะก็เชิญชวนคนมาเรียนเยอะๆนะคะ เอาจริงๆแล้วเราอยากเรียนทุกรุ่นเลย คือตั้งแต่เริ่มเรียนรุ่นหกเนี่ย คืออยากบอกพี่มินว่าเราเรียนรุ่นเจ็ดด้วยได้ไหมรุ่นแปดอะไรเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยสนุกมากจริงๆค่ะแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยค่ะแล้วทุกคนที่นี่แบบ friendly มากค่ะ
มาได้เลยนะคะ แนะนำนะคะ